สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาอ่านและก็สะกดคำในภาษาไทยค่ะ โดยใช้อักษรสีนะคะ เช่นคำว่าตาลนะคะ พยัญชนะต้น คือตอเต่า อ่านว่าตอ ใช้สีดำแทนพยัญชนะต้นค่ะ ตามด้วยสระนะคะ คือสระอา อ่านว่าอา ใช้สีแดงแทนสระค่ะ และตัวสะกดนะคะ คือลอลิง อ่านว่าลอ ใช้สีน้ำเงินแทนตัวสะกดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูแอนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ โดยการใช้อักษรสีนะคะ เช่นคำศัพท์คำว่า dog นะคะคำว่า dog พยัญชนะต้นก็คือตัว D นะคะ อ่านออกเสียงว่า the โดยเราจะใช้สีดำนะคะ แทนพยัญชนะต้น และตัวต่อมาคือสระ สระก็คือตัว O นะคะ อ่านออกเสียงว่าออกนะคะ โดยเราจะใช้สีแดงแทนสระนะคะ และตัวสุดท้ายคือตัวสะกดนะคะ ก็คือตัว G อ่านออกเสียงว่าเกโดยใช้สีน้ำเงินแทนตัวสะกดค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิชิตพงษ์ยกดี ขอนำเสนออักษรสีคำว่า โกน สีดำพยัญชนะต้น สีแดงสระ สีน้ำเงิน ตัวสะกด กโอนโกน อ่านว่าโกน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคิรากรสอนโฮม วันนี้จะมานำเสนอการอ่านสะกดคำ โดยใช้อักษรสี คำคือ งูทะเล งอ อ่านว่างอ เป็นพยัญชนะต้น ใช้สีดำ อู อ่านว่าอู เป็นสระใช้สีแดง ทอ อ่านว่าทอ เป็นพยัญชนะต้น ใช้สีดำ อาอ่านว่าอา เป็นสระ ใช้สีแดง ลอ อ่านว่ารอ เป็นพยัญชนะต้น ใช้สีดำ เอ อ่านว่าเอ เป็นสระ ใช้สีแดง สะกดคำ งออูงู ทออะทะ ลอเอเล งูทะเล แต่งประโยคได้ว่า ผมกลัวงูทะเล สวัสดีครับ